สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างเส้นตั้งฉาก ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องได้ใช้ในคาบนี้นะคะ ก็คือไม้ฉากนั่นเองค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมคลิปที่คุณครูได้อธิบายข้างต้นไว้เลยค่ะ นักเรียนมารู้จักกับเส้นตั้งฉากกันค่ะ เส้นตั้งฉากจะประกอบไปด้วยเส้นตรงสองเส้นตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี ที่จุด โอ เกิดเป็นมุมฉาก จึงเรียกทั้งสองเส้นนี้ว่าเส้นตั้งฉาก โดยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ได้เป็น เส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี หรือเส้นตรง ซี ดี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ค่ะ โดยให้สัญลักษณ์แทนตัว T กับด้านนี้คือสัญลักษณ์การตั้งฉากนะคะ เวลาอ่านนักเรียนก็ต้องอ่านว่าเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี หรือสรุปได้ดังนี้ค่ะว่า เส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ตัดกันเป็นมุมฉากแล้ว เส้นตรงทั้งสองเส้นจะตั้งฉากกัน นักเรียนมาดูวิธีการสร้างเส้นตั้งฉากบ้างค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ สร้างเส้นตรงคองอตั้งฉากกับเส้นตรงกขอที่จุดจอจานนะคะ หรือจุดจอ อันดับแรกให้เราสร้างเส้นตรงกขอขึ้นมาก่อน และก็ใส่จุดจอนะคะ ที่จุดกึ่งกลางของเส้นตรงกขอ วางไม้ฉากของเรานะคะ ไม้ฉากที่มีลักษณะเป็นมุมฉากนะคะ ทีนี้วางให้ มุมฉากตรงกับจุดจอนะคะ และก็แขนให้อยู่ในระนาบเดียวกับไม้ฉาก ต่อไปให้เราลากเส้นตรงคองอ ตัดกับเส้นตรงกขอนะคะ ที่จุดจอจานดังรูป และก็อย่าลืมที่จะใส่สัญลักษณ์มุมฉากด้วยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการสร้างเส้น ตรงคองอตั้งฉากกับเส้นตรงกขอที่จุดจอจานนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองโจทย์กำหนดว่า สร้างส่วนของเส้นตรง บี ดี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ ซี เพราะฉะนั้นให้เราสร้างเส้นตรง เอ ซี ขึ้นมาก่อน และกำหนดจุดกึ่งกลางนะคะ โดยอย่าเพิ่งใส่ว่าคือจุดอะไร ทีนี้นำไม้ฉากของเรานะคะ มาวางให้อยู่ในระนาบเดียวกับเส้นตรงนะคะ แล้วก็มุมฉากให้ตรงกับจุดกึ่งกลาง แล้วลากส่วนของเส้นตรง บี ดี ค่ะ มาบรรจบกับเส้นตรง เอ ซี ดังรูป แล้วเราก็อย่าลืมที่จะเขียนนะคะ หรือวาด มุมฉาก สัญลักษณ์มุมฉาก ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การสร้างเส้นตั้งฉากยากไหมคะ ถ้าหากยากนักเรียนลองย้อนคลิปกลับไปไปเริ่มดูใหม่นะคะ ที่ครูอธิบาย ครูหวังว่าจะไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการดูตัวอย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างไปสองตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าหากไม่เข้าใจก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตัวอย่างสองตัวอย่างที่ครูได้อธิบายไปก็ได้สอดคล้องกับแบบฝึกหัดที่พวกเราจะได้ทำในหน้า สามสิบหก นะคะ ส่วนนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมที่จะตรวจสอบด้วยนะคะว่ามุมฉากของเรามีขนาด เก้าสิบ องศาไหมอาจจะใช้ไม้โปรเทคเตอร์นะคะในการวัดมุมก็ได้ ถ้าเท่ากับ เก้าสิบ องศาแล้วนั่นแสดงว่านักเรียนทำถูกต้องค่ะ ถ่ายรูปส่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ